ทรงที่สองนะคะ ก็คือทรงฝาเสียบหัวท้ายธรรมดาเลย ขนาดพอดีสินค้านะคะ เปิดนะคะ แบบนี้ด้านในก็จะพอดีสินค้าเลยนะคะ โดยที่ไม่กดทับตัวซิลิโคนให้เกิดความเสียหายนะคะ โดยที่กล่องทรงพอดีสินค้าเนี่ยค่ะ เราสามารถออกแบบโดยเจาะหน้าต่างนะคะ ด้านหน้าเป็นรูปอะไรก็ได้เลย รูปหัวใจนะคะ หรือว่ารูปดอกไม้แบบนั้นก็ได้อะทีนี้ถ้าใส่ตัวซิลิโคนเข้าไปลักษณะจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวซิลิโคนก็ยังอยู่ด้านในนะคะ เคสจะเรียบเนียนไปนะคะ ไม่โผล่ออกมา ซึ่งสองทรงเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วลูกค้าเลือกได้ตามความชอบเลยว่าชอบลักษณะแบบไหนนะคะ หรือว่าต้องการให้เห็นสินค้าโชว์สินค้าด้านในแบบไหนบ้างก็สามารถเลือกได้เลย แต่ว่าถ้าต้องการคำปรึกษาสามารถ add ไลน์นะคะ at bkkpaperbox นะคะออสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นที่ร้อยใบ สองพัน ต้นๆ แค่นั้นค่ะ ลองแคปรูปแคปหน้าจอมาปรึกษาแอดมินนะคะ